ครับ สวัสดี แฟนเพจทุกท่านครับ ก็เปลี่ยนสถานที่ไลฟ์นะครับ ยังไม่เคยเป็นคนไข้ วันนี้เป็นคนไข้เต็มตัวและนอนที่โรงพยาบาลครับ ตอนนี้ จากที่ได้ทำรีวิวการปวดครับ จริงๆเราถ่ายเป็นคลิปเป็นช็อตให้อยู่นะ ว่าแต่ละขั้นแต่ละตอนตอนที่ปวดหลัง เป็นยังไง แล้วก็การรักษายังไงบ้างใช้อะไรบ้างก็ เก็บรายละเอียดไว้อยู่ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปรวมให้ว่านี่เป็นรีวิวการรักษาเลยนะ ตัวเองนะครับ ไม่ได้รีวิวคนอื่นเลยนะ รีวิวตัวเอง ว่าเป็นจากอะไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านก่อนว่า มาอวยพรนะ อยากให้หายเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ อาการปวดเป็นมากทรมานมากจริงๆนะ ผมทำให้ผมเข้าใจเลยนะว่าคนที่ปวดหลังเนี่ยเป็นยังไง โดยปกติเราจะคุยแต่กับคนไข้เราก็พยายามซึมซับจากคนไข้นะ แต่พอเป็นเองเนี่ยชัดเจนมาก มันเป็นอะไรที่แบบ เข้าใจแล้ว <laughs> แล้วก็รู้แล้วว่าเวลาจะสอนให้ออกกำลังกายต้องสอนยังไงในช่วง acute นี่มันเป็นอะไรที่ทรมาน acute คือเฉียบพลันนะฮะ ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆก็คือเมื่อวันประมาณวันศุกร์เนี่ยผมเดินทาง ไปต่างจังหวัดใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆอุบลเนี่ยแหละครับ เพื่อที่จะไปทำบุญนะ ก็ ตอนเช้าตื่นไปวิ่งออกกำลังกายวิ่งเยอะเยอะอยู่แล้วก็มีสปรินต์ด้วย แล้วไม่ได้วอร์มกล้ามเนื้อ พอไม่ได้วอร์มกล้ามเนื้อ พอเราไปวิ่ง มันก็เลยตึงมากขึ้นครับ ก็ทีนี้หลังจากวิ่งเสร็จ ก็ขับรถเนี่ยไกลหน่อยก็ขับไปจะเห็นว่าผมไปบ้านกกอก <laughs> ผมไปบ้านกกอกแล้วผมก็ไปผ่านไปทางสกลไปทำบุญนะครับ ก็เริ่มตึงมาก หลังจากนั้นคือเข้าที่พักคือนอนแต่อยู่โรงแรมไม่ได้ไปไหนครับ โดยปกติก็จะไปโรงแรมอย่างเดียว แล้วก็กลับมา ที่โรงพยาบาลเพื่อมารักษา มาทำกายภาพเมื่อวานนะ อาการก็ดีขึ้น แต่ว่า ตื่นมาตอนเช้าเราเดินทางมันก็ทำให้ปวด ก็มาเจอคุณหมอในวันนี้เพราะว่าคุณหมอมีคลินิกวันอังคารเนาะ ก็ได้เจอคุณหมอ พอเจอเสร็จ คุยกันว่าน่าจะต้องใช้ยาร่วมด้วยก็คือเราจะใช้เป็น มอร์ฟีนครับคุณหมอให้เป็นมอร์ฟีน อาการปวดดีขึ้น ตอนแรกนี่ปวด10เต็ม10เลย พอได้มอร์ฟีนไปเหลืออยู่ประมาณ2ปวดลดลงนะ แต่ถามว่าการฟังก์ชันการทำงานไม่เหมือนเดิม พอเดินไปก็ชาขาอะไรอย่างเงี้ย คงจะใช้เวลาในการพักฟื้นอยู่อย่างน้อยก็ 2-3 สัปดาห์ นะครับ บางทีอาจจะ 3-4 สัปดาห์ด้วยซ้ำที่อาการมันจะแบบกลับมาได้ดีนะครับ แต่ว่าโดยการเอ็กซเรย์หรือการตรวจร่างกายมันก็โอเคอยู่ นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ รอติดตามแล้วกันผมก็จะพยายามรีวิวให้ สำหรับคนที่ปวดหลัง เพราะผมรู้ว่าในแฟนเพจของเรานะคนปวดหลังเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็ใน YouTube ด้วยที่ปวดหลังแล้วจะเอาไปใช้ในการรักษาตัวเองพวกนี้ก็จะได้เป็นเหมือน กำลังใจให้ ผมจะพยายามรักษาให้ผมดีให้ได้นะ และเดี๋ยวมาดูว่ารักษาด้วยตัวเองแล้วก็ช่วย การรักษาทางการแพทย์เช่นการทานยาจำเป็นไหมถามว่าจำเป็นมันก็ยังต้องใช้นะครับ การออกกำลังกายการดูแลตัวเองก็จำเป็นมาก ADL การ เคลื่อนไหวต่างๆการลุกขึ้นนั่งจากเตียงจากอะไรพวกนี้สำคัญหมดเลยนะ นั่งรถจะเข้ารถยังไงโอ้รู้หมดเลยครับเห็นชัดมาก ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาอวยพรตอนนี้มีคน <laughs> น่าจะ
เยอะมากค่ะแล้วก็ตกลงคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรนะคะ
เยอะมาก เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทน่าจะเป็น lower L ก็คือตัวล่างๆแต่ยังไม่ได้ระบุเพราะว่าตัว displace ตัวเวลาเอ็กซเรย์ displace มันไม่ได้แคบมากนะครับมันเท่ากันหมดเลย ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับหมายความว่ามันไม่ได้ปลิ้นออกมามากนะครับแล้วก็ก้มเงยเนี่ยไม่มี translate ของตัว กระดูกไม่มีการเคลื่อนพอมันไม่มีการเคลื่อนก็แสดงว่าหมอนรองกระดูกก็ยังดีอยู่ นะดังนั้นปัญหามันก็อาจจะมีไม่มากแต่ว่ามันมีการชามีอะไรแล้วก็ ต้องไม่ทรมานคนไข้ครับหลักการคือเราจะไม่ทรมานคนไข้อยู่แล้วนะจะไม่ปล่อยคนไข้ปวดเต็ม10อย่างเงี้ย เมื่อเช้าทำกายภาพไปก็เบานะแต่พอไปเจอคุณหมอตรวจโอ้ อาการมันชัดมากเราตรวจด้วย การตึงของเส้นประสาทพวกนี้ นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ
ท่านที่เข้ามาอวยพรแล้วก็มาดูด้วยเนาะเยอะมากเลยตอนนี้ค่ะ
อ๋อครับก็ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านเนาะเราไม่ได้รีวิวคนไข้นะเรารีวิวตัวเองนะครับอยากให้เห็นว่า เนี่ยอาการปวดหลังมันก็รักษาได้แต่มันก็จะมีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตายตัวทุกคนเนาะแต่ละทุกคนอาจจะไม่ได้ทำแบบที่ผมทำเพราะว่าขั้นตอนหรือว่าความหนักหรืออาการของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ผมจะยกตัวอย่างของผมซึ่งอาการปวดค่อนข้างเยอะแล้วก็ ขนาดมีความรู้นะเนี่ย รู้ว่าต้องดูแลตัวเองยังไงแต่ว่าตอนที่ปวดเนี่ยคิดไม่ออกเบรนมันบล็อกไปหมดเราต้องแบบใช้คนช่วยมี caregiver มีคนดูแล ไม่งั้นตาย <laughs> โอเค ครับก็ขอขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้น่าจะพักผ่อนแล้วเดี๋ยวไว้วันหลังจะมาตอนแรกบอกว่าจะไม่ไลฟ์ก็ไลฟ์นะแล้วก็ คลินิกก็ยังเปิดอยู่นะครับมีน้องๆในทีมดูแลคนไข้ได้เหมือนเดิมเราไม่ได้ปิดเราก็ตอบเพจตอบอะไรได้เหมือนเดิมแต่แค่ผมพักก่อนแต่ส่วนคลิปก็มีให้เพราะเราถ่ายเก็บไว้เยอะมากนะครับมีให้ตามได้ใน Facebook Fanpage ของเราเนาะแล้วก็ YouTube Channel ด้วยกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ
หากท่านชื่นชอบวิธีการไลฟ์สอนรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตแบบนี้สามารถกดไลค์กดติดตามพวกเราได้ใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับชื่อเดียวกันเลยส่วนถ้าท่านสนใจอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถไลน์เข้ามาได้ที่ LINE OA ของเรานะครับ แอดบัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ @bunditclinic ครับ ส่วนถ้าท่านต้องการรักษาแบบกายภาพบำบัดสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข 0853699977 0853699977 สามารถนัดหมายจองคิวล่วงหน้าได้กับบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขานะครับ แล้วพบกันไลฟ์หน้า สวัสดีครับ